วันนี้ทางโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่ไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลสามกระทาย ตำบลสามกระทาย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อดำเนินการโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือเรียกว่าจังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวันนี้มีนายเสถียรเจริญเหรียญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาเป็นประธานในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยในงานนี้ทางโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์ได้เข้ามาจัดบูธเพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ให้ความรู้เรื่องทางน้ำแก่ราษฎรเรื่องร้องขอต่างๆ หากมีเกษตรกรคนใดท่านใดหรือหน่วยงานใดต้องการแหล่งน้ำทางชลประทานจะรับเรื่องไว้และจะเข้าไปพิจารณาโครงการภายหลัง รวมถึงปัญหาต่างๆเกี่ยวกับน้ำขาดแคลนน้ำหรือเสนอโครงการที่จะสร้างแหล่งน้ำต่างๆ สามารถเสนอแหล่งน้ำได้ รวมถึงหน่วยงานต่างๆภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้ามาจัดบูธเพื่อบริการรับใช้ประชาชนตามแนวทางของตัวเองด้วย และในที่ประชุมมีการจัดประชุมเพื่อรับความคิดเห็นจากหน่วยราชการต่างๆ รวมถึงปัญหาโครงการเกินศักยภาพของทางอำเภอที่เสนอขอรับสนับสนุนแก้ปัญหาหรือเพื่อการพัฒนา จากองค์การบริหารส่วนตำบลสามกระทาย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องราษฎรหมู่บ้านหนองหมู หมู่ที่เจ็ด ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี ไม่มีน้ำประปาใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค ทางพื้นที่ต้องการให้ทางประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วางท่อขยายเขตประปาให้ทั่วถึงหมู่ที่เจ็ด ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรื่องที่สองเรื่องถึงสถานีรถไฟจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยการปิดทางข้ามทางรถไฟตำบลสามกระทายทำให้เครื่องจักรการเกษตรไม่สามารถเข้าพื้นที่ทางการเกษตรได้ ในที่ประชุมเสนอให้ทางการรถไฟและองค์การบริหารส่วนตำบลสามกระทายรับเรื่องไปคุยและปรึกษาหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรและชาวบ้านให้ได้รับความเป็นธรรมและสามารถสัญจรไปมาสามารถทำให้เครื่องจักรการเกษตรสามารถเข้าพื้นที่ทางการเกษตรได้ เรื่องที่สามเป็นเรื่องที่ต้องปรึกษาสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรื่องเกี่ยวกับเอกชนเข้ามาจัดฟาร์มเลี้ยงหมูอยู่ที่บ้านรวมไทย หมู่ที่เจ็ด ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี ซึ่งจุดที่จะเข้ามาจัดตั้งฟาร์มเลี้ยงหมูนี้มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ไร่ อยู่เหนืออ่างกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ชาวบ้านมีความกังวลเกี่ยวกับมลพิษและน้ำจากฟาร์มเลี้ยงหมูจะไหลลงอ่างกุยบุรีแล้วชาวบ้านที่ใช้น้ำจากอ่างกุยบุรีเพื่อทำการเกษตรและทำการประปา ใช้กินใช้ดื่มบริโภค จะได้รับน้ำจากฟาร์มดังกล่าว เรื่องที่สี่เป็นเรื่องการระบายน้ำจากอำเภอสามร้อยยอด โดยทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์รับเรื่องเกี่ยวกับการระบายน้ำจากอำเภอสามร้อยยอด ให้บูรณาการบริหารจัดการให้สามารถดำเนินการบริหารจัดการน้ำระบายน้ำอย่าให้มีการท่วมขังในเขตพื้นที่ของราษฎร และสามารถระบายน้ำออกสู่ทะเลได้โดยเร็ว กรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย